สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้ก็เป็นไลฟ์ที่สนุกสนานอีกเช่นเคยสำหรับสาวสวยจากแดนมังกรอย่างขุยอัน ที่นับวันนั้นยิ่งสวยวันสวยคืนจริงๆ และสำหรับเมื่อคืนนี้ก็ยังมีบางช่วงบางตอนที่ชาลีได้แวะเข้ามาให้กำลังใจขุยอัน โดยการส่งสติกเกอร์จุ๊บๆ งานนี้ทำเอาขุยอันถึงกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ จนแฟนคลับอดแซวไม่ได้ว่า ทุกห้องแวะไปเม้นเยอะๆเท่ากัน จะมีบางห้อง แวะน้อย ขอโฟกัสตรงนี้ละกัน ว่าห้องไหนไปน้อย ห้องนั้นพิเศษกว่าใคร แซวๆนะครับ แค่สติกเกอร์ของชาลีก็ทำให้หนูยิ้มได้ขนาดนี้เลยเหรอ ยิ้มหวานเชียว น่ารักค่ะ และยังมีบางช่วงบางตอนที่เหล่าบรรดาแฟนคลับได้ชวนให้ขุยอันฟังเพลงที่ชาลีเคยร้อง ซึ่งเป็นเพลงสกูปปี้ดูที่ชาลีเคยร้องไว้เมื่อนานมาแล้ว งานนี้ทำเอาขุยอันที่ได้ฟังถึงกับหลุดขำไม่หยุดเมื่อเจอภาษาเทพของชาลีเข้าไป จนทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับที่ได้เห็นขุยอันขำอร่อยขนาดนี้ต่างก็เข้ามาแซวกันสนั่นอาทิเช่น เพลงนี้ถ้าเอามา mix ใหม่ต้องใส่ท่อนแรปของแม่ทัพขุยอันดาด้วยนะคะ ใครสตาร์ทรถไถคะ ชอบเสียงขำของน้องมากขำอร่อยสุดๆ แล้วคนรอบตัว พี่ก้อง พี่เบิร์น มีแต่คนผลงานระดับร้อยล้านวิว ตัดภาพมาที่ลูกพี่เรา หนูรับได้ใช่ไหม ขุยอัน ทำเป็นหัวเราะไป คอยดูสิ เดี๋ยวขุยอันจะร้องเลียนแบบชาลีไปอีกหลายวัน เพราะตอนนี้สินเริ่มจะเสมอกันแล้วนะ จะเป็นแฟนกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ความสุขของน้องคือชาลี จังหวะโชกนี่กลัวน้องจะขาดใจสุดๆ คราวนี้เราก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่าพลทหารชาลีจะบุกพัทยาจริงๆตอนไหนดีกว่าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ